ผมนะครับอุทัยนะครับ เดชยศดีนะครับเป็น เป็นนักวิชาการป่าไม้ปฏิบัติการนะครับ อยู่ที่สำนัก สี่นะครับสตชสี่ที่สุราษฎร์นะครับ ก็วันนี้จะมาเสนอนะครับ การประเมินแผนที่การกระจายของนิเวศบริการ ในป่าชายเลนบ้านดอนหานนะครับ ก็คือ ผมเริ่มต้นที่วิสัยทัศน์ของกรมครับ พิทักษ์รักษาสร้างคุณค่าทรัพยากร ทางทะเลและชายฝั่งด้วยพลังสังคม เพื่อยกระดับเศรษฐกิจและวิถีชีวิตอย่างยั่งยืน ในในวิสัยทัศน์ของเรานะครับ มันมันบอกถึงมูลค่าของนิเวศบริการชัดเจนอยู่แล้วครับ การที่เราจะจะยกระดับเศรษฐกิจได้ แสดงว่าเราต้อง value หรือให้มูลค่าของทรัพยากรเราได้นะครับ ซึ่งก็มันก็ กระตุ้นต่อมอยากทำขึ้นขึ้นมานะครับ ก็เลยทำ ทำไมต้องนิเวศบริการ คลิกอีกทีครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ พืชปลูกที่เราปลูกเนี่ยนะฮะ ต้องใช้การ ผสมโดยแมลง นะครับ การผสมเกสรโดยโดยแมลงหรือสัตว์สิ่งมีชีวิตเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในนิเวศบริการ ปัจจุบันนะครับ ทั่วโลกให้ความสำคัญกับนิเวศบริการมาก อเมริกาลงถึงขั้นทำเป็น mapping นะครับ mapping นิเวศบริการทั้งประเทศละ แต่ว่ามันจะลงในกี่ประเภทนั้นก็อีกอีกหนึ่ง รวมถึงในออสเตรเลียนะครับ ก็เป็นระดับโปรเจกต์นะครับ ในระดับเมืองจีนก็ทำ ตอนนี้รอบแสดงว่ารอบบ้านเราก็ทำกันหมดแล้ว นะครับ นะครับ ในยุโรปก็ทำ นะครับ อันนี้นะครับนิเวศบริการคืออะไรนะครับ ผมเอามาจากเอ่อ Millennium Ecosystem Assessment นะครับ ก็คือหรือ เอ็ม อี เอ ที่เรารู้ที่บางท่านอาจจะรู้จักอยู่แล้วเนี่ย นะครับเขาก็แบ่งนิเวศบริการฝั่งขวามันนะสีสีเขียวๆนะฮะ ก็มีเอ่อสี่ด้านนะครับ ก็คืออันกล่องใหญ่นั่นก็คือ เอ่อเป็น support ของนิเวศบริการอื่นๆนะครับ ว่าสิ่งนี้จะรักษาสมดุลและสร้างนิเวศนิเวศบริการอื่น ไม่ว่าจะเป็นการหมุนเวียนธาตุอาหารอะไรต่างๆเนี่ย นี่ก็ถือเป็นนิเวศบริการ อันที่สองก็คือการได้โดยตรงพวกอาหารพวกปลากุ้งหอยนะครับ กล่องล่างลงมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการ regulate regulating ก็คือการรักษาสมดุล รักษาสมดุลของธรรมชาติ และสุดท้ายก็คือเรื่องนันทนาการท่องเที่ยวความ ความเบิกบานใจทั้งหลายเนี่ย กล่องสีเขียวทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่านิเวศบริการ นะครับ และซึ่งมีผลยังไงกับคนมันก็มันก็ลิงก์กับชีวิตความเป็นอยู่ของคนกล่องสีน้ำเงิน นะครับ น้ำเงินหรือฟ้านั่นนะฮะ มันก็จะมีความสัมพันธ์กันอย่างนั้น นักวิทยาศาสตร์ นักวิจัยเขามองแล้วว่า นิเวศบริการหรือธรรมชาติของเราเนี่ยมันให้อะไรกับมนุษย์บ้าง นะครับ ให้ความผาสุกอะไรกับมนุษย์บ้าง ในแต่ละกล่องซึ่งมีความเชื่อมโยงตามตามลูกศรนนั้นนะครับ ระบบนิเวศชายฝั่งแล้วระบบนิเวศชายฝั่งเราอ่ะมัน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 จะให้นิเวศบริการได้อย่างไรและมีผลยังไงกับเรา กดไปเลยครับกดเร็วๆเลย สามสี่ ที นะครับ โอเค นะครับมันก็จะมีกระบวนการทางนิเวศ ระบบนิเวศมันต้องมีกระบวนการทางนิเวศถูกไหมครับการปฏิสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตอะไรต่างๆปฏิสัมพันธ์เหล่านั้นน่ะมันก่อให้เกิดนิเวศบริการ อย่างเช่น ต้นไม้โตขึ้น มันมีกระบวนการทางนิเวศโตขึ้นแล้วสิ่งที่นิเวศบริการที่มนุษย์ได้ก็คือคาร์บอน คาร์บอนที่อยู่ในเนื้อไม้คาร์บอนที่ถูกสะสมอยู่ในดินคาร์บอนที่อยู่ ทุกอย่างนั่นนั่นคาร์บอนก็ถือเป็นหนึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในนิเวศบริการนะครับ นะสรชสี่เราทำอะไร เราก็อยากจะชวนชาวบ้านนะครับวิจัย นะครับวิจัยโดยชาวบ้านนี่แหละ ด้วยการมีส่วนร่วมนี่แหละครับ แล้วก็งานป้องกัน แล้วก็สร้างตระหนักสร้างความร่วมมือกับชาวบ้าน ศึกษาต้นทุนธรรมชาติของป่าชายเลนในพื้นที่นำร่องของเราเนี่ยนะครับบ้านเป็นยังไง นะครับ นะครับ นิเวศบริการมันมันมันมีมุมมองที่ว่า สิ่งที่แสดงให้เห็นความสัมพันธ์ได้อย่างชัดเจนนะครับระหว่าง การคงอยู่ของทรัพยากรธรรมชาติและคุณภาพชีวิตของมนุษย์ ใช่ไหมครับถ้านิเวศบริการอย่างเช่นไม่มีแมลงในการผสมเกสร พืชเกษตรของเรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หายไปเลย นะครับ เอ่อ อย่างเนี้ย เมื่อเรา mapping นิเวศบริการได้มันจะให้สร้างให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งแวดล้อมกับ กับเรา นะครับ สองก็คือสามารถตอบคำถามหรือโต้แย้งในงานอนุรักษ์ได้ ถามว่า ถ้าเรามีแผนที่นิเวศบริการหรือเห็นปริมาณนิเวศบริการแล้วเนี่ย เราสามารถเอาข้อมูลชุดเนี้ย วางบนโต๊ะแล้วก็คุยกันให้พี่อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนู้น ถ้าเราพูดปากเปล่านะฮะมันก็คือปากเปล่าครับมันไม่มีประโยชน์อะไรถ้าไม่มีหลักฐานในการ เห็นแบกันอยู่บนโต๊ะนะครับ สามก็คือสามารถใช้เพื่อการตัดสินใจในการจัดการที่ดินทรัพยากรได้อย่างเหมาะสม บางพื้นที่นะครับเราตะบี้ตะบันปลูกป่าไปเนี่ย ถามว่าจริงๆแล้วมันปลูกได้ไหม นะครับเอาไม้โบกมาปลูกมันในป่าเรียนได้ไหมนะครับนิเวศบริการเหล่านั้นถ้าเกิดเราจะจัดการให้เกิด นิเวศสูงสุดนะครับเราต้องจัดการอย่างเหมาะสมนะครับสี่ก็คือเชื่อมโยงนโยบายกับเศรษฐศาสตร์มันเป็นปัญหามากเลยครับนักระหว่างนักอนุรักษ์กับกับนักเศรษฐศาสตร์ว่า นักเศรษฐศาสตร์เขาก็ต้องมองเงินเป็นหลักนะครับ นักอนุรักษ์ก็อนุรักษ์เอาอนุรักษ์เอาแต่ถ้าเกิดเรามีแผนที่นิเวศบริการนะครับแล้วก็เราสามารถ value มันได้ประเมินมูลค่ามันได้เนี่ย เราก็คุยกันรู้เรื่องนะฮะเราก็จะคุยกับนักนักเศรษฐศาสตร์รู้เรื่องนะครับ และเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราสามารถช่างสร้างสร้างฉากทัศน์นะครับ สร้างฉากทัศน์ว่าการจัดการแบบ A แบบ B แบบ C นะครับ เราจะชอบการจัดการและอยากเห็นป่าชายเลนเราเป็นยังไง ทำได้ อันนี้เป็นตัวอย่างในต่างประเทศเขาเขาทำกราฟสองแท่งก็คือ ถ้าคุณอยากได้เงินมากเนี่ย หน้าตามันจะเป็นยังไง แต่จำนวนชนิดจะลดลงนะ หรือถ้าเกิดคุณอยากได้จำนวนชนิดเงินคุณก็จะน้อยลง แล้วตรงไหนกันแน่ที่จะ trade off หรือมีได้มีเสีย เราจะเอาตรงไหน นั่นคือนั่นคือทำให้ policy maker ได้ได้เห็นได้ว่าต้องต้องจัดการยังไง ที่ที่ทุกคนที่คนอยู่ได้ธรรมชาติอยู่ดีนะครับ นะครับ สำหรับความร่วมมือนะครับ โชคดีครับสตชสี่เราได้งบก้อนหนึ่งเล็กๆนะครับจาก ภายใต้โครงการการจัดการทะเลจีนใต้และ อ่าวไทยเชิงยุทธศาสตร์นะครับ เราก็มาชวนชาวบ้านนะครับในพื้นที่นำร่องของเราเนี่ยมาร่วมคือในตัวโครงการเนี่ยเขาอยากให้นะให้อยากให้เเราเนี่ยมีการบริหารจัดการป่าชายเลนภายใต้กฎหมายที่เกี่ยวข้องซึ่งกฎหมายที่เกี่ยวข้องเราคือป่าชายเลนอนุรักษ์นะครับ นะครับป่าชายเลนอนุรักษ์แล้วในป่าชายเลนอนุรักษ์มันมีมาตรายี่สิบสาม มาตรายี่สิบสามเขากำหนดให้เราเนี่ยมีแผนการจัดการมาตรการอย่างไร ซึ่งผมก็เลยนึกผมก็เลยเอานิเวศบริการมามามาผนวกเข้าไปเพราะว่าการที่เราจะจัดการพื้นที่ป่าชายเลนเนี่ยมันต้องมี zoning map มีแผนที่เขตการจัดการ รู้ว่าตรงไหนคืออะไรตรงไหนสำคัญยังไงต่ออะไรนะครับมันถึงจะสามารถที่จะเอ่อเอ่อเขียนแผนได้ถ้าเรามองไม่เห็นภาพเลยมันก็เขียนแผนไม่ได้ นะครับ ความสัมพันธ์ผมก็ไปจีบนะฮะจริงๆผู้ใหญ่เกลือกอยู่ในภาพไหมไม่อยู่อ๋อเสื้อลายๆเนี่ย ผมไปจีบเขาเป็นปีๆนะฮะเพื่อให้เขาเพื่อให้เขาเอ่อร่วมนะครับไปทุกเย็นวันศุกร์กับเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ ครับถัดไปครับ ถัดไปอ่า และที่สำคัญนะครับความใกล้ชิดเป็นญาติอย่างยิ่งนะครับเราเราต้องทำให้กลุ่มอสทรเราชุมชนเราและสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือโซเชียลนะครับเราสร้างกลุ่มกลุ่มไลน์ในการพูดคุยในการแลกเปลี่ยน กันนะครับว่าข้อมูลคือการจัดการน่ะ เราพรบเราเนี่ยการจัดการอย่างมีส่วนร่วมเนี่ยเราต้องรู้เท่ากันถึงตอนนี้เขายังรู้ไม่เท่าเราแต่เราก็ต้อง ทำให้เขารู้ให้ใกล้เรามากที่สุดนะครับแล้วก็มีการสื่อสารกันในภาพนั้นแล้วก็มีท่านผู้ตรวจปรีชานะครับไปเยี่ยมแล้วก็จี่หอยให้ท่านทานนะก็ก็ก็สนุกสนานดีนะครับเริ่มต้นแล้วแล้วเขาจะเข้าใจได้ไงแล้วเขาจะรู้เท่าเราได้ไง พอยต์ของผมที่ให้โชว์ภาพนี้คืออะไร เพราะว่าผมมองว่าเราบางทีเราอธิบายชี้ให้เขาดูรังนกเนี่ย แต่ละคนมองรังนกไม่ไม่เหมือนกัน บางคนมองดิน บางคนมองฟ้า ความเข้าใจไม่เท่ากัน ทำยังไงจูนให้เขาเข้าใจเท่ากับเราก่อน ก่อนที่เขาเราจะมาช่วยกัน จริงๆรังนกเอ่อมันเป็นรังนกจับคาอยู่บนจอมปลวกเนี่ยครับ ซึ่งบางคนก็เห็นบางคนไม่เห็น ขึ้นอยู่กับ background ของแต่ละคน ความสำนึกของแต่ละคน เอ่อความความอะไรความเอ่อ background ของแต่ละคนนะครับ นะฮะเราก็มีนอกจากเราไปเยี่ยมเขาแล้วนะครับ เรามีเอกสารดีๆเราก็ต้องไปพูดคุยไปส่งเสริมให้เขาเข้าใจเท่าเรา หนังสือเล่มนั้นผมเอาหนังสือเรื่องการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับ ไปให้ไปให้ผู้ใหญ่ดูแล้วก็หลังจากนั้นก็พูดคุยกันสนุกสนานนะครับ แล้วก็เมื่อเราไปเยี่ยมเขาเราก็เชิญเขามาเยี่ยมเราด้วยนะครับ ก็เชิญผู้ใหญ่มาเชิญเครือข่ายเรามา แล้วเรามาวาดซิว่าป่าชายเลนอนุรักษ์เนี่ยอยากเห็นอะไรตรงไหนอย่างไร แล้วเราจะมีพื้นที่นำร่องในการทำตรงไหนยังไง ก็วาดรูปครับทุกคนวาดรูปเป็นอยู่แล้ว แล้วก็ทุกคนก็ดู Google Earth เป็นวาดรูปดูแผนที่เป็น ก็วาดง่ายๆนี่แหละครับ ถัดไปครับนะฮะเสร็จแล้วเราก็เอามาเราจะมาเดินสำรวจก่อน พื้นที่นำร่องของเราที่เราจะทำนิเวศบริการเนี่ยนะฮะเราก็เดินสำรวจขอบเขตหรือ extend พื้นที่ศึกษานะก็พาคนแก่สองคนเดิน ก็สนุกดีครับนึกผู้ใหญ่บ้านกับท่านอบตก็ช่วยกันเดินนะครับ มีทั้งในพื้นที่แล้วก็หลังจากนั้นเราเดินเสร็จ เราก็มานั่งคุยกันว่า แล้วเราจะทำอะไรอ่ะนิเวศบริการมันคืออะไรนะครับ ก็มีการอธิบายอย่างเป็นอย่างเป็นเอ่อเป็นวิชาการหน่อยเป็นเป็นการเป็นงานหน่อย เสร็จแล้วนะครับ การที่เราอธิบายในวงกว้างอ่ะมันเข้าใจไม่ได้หรอกครับ สุดท้ายผมก็ต้องไปล็อบบี้ผู้ใหญ่เอาคอมพิวเตอร์ไปที่บ้านผู้ใหญ่นะครับ ซื้อข้าวซื้อปลาไปมานั่งคุยกับผู้ใหญ่เปิดคอมพิวเตอร์ให้ผู้ใหญ่ดู เล่าให้แกฟังว่าผู้ใหญ่ในคาร์บอนคาร์บอนน่าสนใจไหมผู้ใหญ่ไม่เข้าใจเรื่องคาร์บอนอีก ผมก็เลยซื้อน้ำดื่มตาเสือไปซื้อไปบ่อยมากนะฮะเปิดให้แกดู แต่แกก็ไม่เข้าใจนะว่าผมเปิดบ่อยจังนะคือผมอยากให้เห็นว่าการเปิดเบียร์สิงห์เนี่ยเอ้ยการเปิดน้ำอัดลมเนี่ย
อ่า อ่า น้ำดื่มตาสิง
มัน อ่ามันมันมีคาร์บอนออกมา
อ่ะ
ระบบนิเวศของโลกเราก็เหมือนกับกระป๋องเบียร์เนี่ยเปิดมันก็ฟิวใช่ไหมฮะไอ้ฟิวนั่นนะคือคาร์บอนไดออกไซด์ที่มันออกมา โลกเราก็เหมือนกันมันมีการหายใจมันก็ต้องหายใจคาร์บอนไดออกไซด์มา สิ่งที่จะดูดคาร์บอนไดคาร์บอนไดออกไซด์ได้ก็คือต้นไม้หรือเทคโนโลยีในอนาคตนะครับ อันนี้ผมก็เปิดให้แกดูผู้ใหญ่เนี่ย ผมไปทำแผนที่สีเขียวๆนี่คือตรงไหนมีพืชมากตรงไหนมีพืชน้อยได้จากดาวเทียมก็เป็นเล่าให้แกเล่าอยู่เป็นปีๆนะกว่าจะกว่าจะได้ได้เริ่มงานกันนะครับ เราก็โอเคเมื่อเราได้ขอบเขตพื้นที่ศึกษาแล้ว ผมก็ไปหาข้อมูลสิครับงานนี้ไปหาข้อมูลซิว่าพื้นที่ศึกษานี่ประวัติศาสตร์การใช้ประโยชน์ที่ดินมันเป็นยังไงนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า เนี่ยนะครับ ประมาณนั้นอ่ะ เอ่อพื้นที่ป่าชายเลนหลังบ้านดอนหานเนี่ยเป็นป่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่าชายเลนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยฮะเมื่อมีการสัมปทาน สัมปทาน ตัดตัดตัดไม้ทำถ่านนะครับ ตัดไม้ทำถ่านเสร็จพับ สวมรอยด้วยการทำนากุ้ง นะครับในภาพปีสามเก้าถึงสี่สามเนี่ยทำนากุ้งกันแบบ น่าใจหายครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ในในป่าชายเลนดอนสักเนี่ย ทำไมผมใช้ว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันเหลือเป็น เป็นหย่อมๆตามข้างคลองนั่นดำๆนั่นนะฮะเหลืออยู่แค่นั้นแหละนะครับที่เห็นเป็นเทาๆนั้นเป็น bare land เป็นเป็นที่โล่งทั้งนั้นเลย นะครับ ก็อันนี้ต้องเป็นคุณูปการของรุ่นพี่เราใช่ไหมฮะ ตั้งแต่สมัยผอ.เป็ดผมจำชื่อจริงแกไม่ได้แล้วสาธิตเนี่ยเออนั่นนะฮะแกก็ค่อยๆคุยค่อยๆเจรจาปลอบบ้างขู่บ้างจนได้คืนมาเป็น พื้นที่สีเขียวแบบนี้ปลูกกลับมาโดยตั้งแต่ประมาณปีสี่สิบ สามเก้าสี่สิบไล่มาจนถึงกรมเราเนี่ยนะฮะเมื่อก่อนเป็นกรมป่าไม้นะครับก็ปลูกจนจนมันกลับมา แสดงว่าพื้นที่ป่าชายเลนในดอนสักเนี่ย ป่าปลูกส่วนใหญ่ มีป่าธรรมชาติหรือขึ้นเองตามธรรมชาติไม่กี่เปอร์เซ็นต์ฮะนิดเดียวครับนั่นคือพื้นที่ศึกษา แล้วเราก็กลับมานั่งคุยกันต่อว่า อ้าวแล้ว แล้วนิเวศบริการไอ้คาร์บอนเออพอเข้าใจแล้วแหละ แล้วไอ้กุ้งหอยปูปลาก็ถือว่าเป็นนิเวศบริการ แล้วเราจะทำอะไรดีอะแล้วมีเงื่อนไขว่าจะทำอะไรได้บ้างอะ แบบชาวบ้านชาวบ้านอย่างเราเนี่ยนะครับ ก็มานั่งคุยว่าโอเคมันต้องมันต้องเป็นสิ่งที่เราจับต้องได้เห็นอยู่ วัดได้ง่ายๆ นะครับมีเครื่องเอาเขียนผิดมีเครื่องมือในการวิเคราะห์ที่เหมาะสมแล้วก็สีมันต้องเซ็กซี่ มันต้องสังคมต้องสังคมต้องต้องต้องเห็นความสำคัญ มันต้องเซ็กซี่นะครับ เราก็ไม่คิดว่าแล้วเราจะทำอะไรบ้างทำอย่าทำเยอะทำน้อยๆพอก็ตอนแรกเราก็ผมก็มองว่าปูดำ คิดไปคิดมาผมว่าการเก็บข้อมูลปูดำถ้าเราเจอปูดำแล้วผมคิดว่าปูดำอาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่เพราะเราจะเก็บมาต้มซะก่อน <laughs> ก็เลยไม่เอาดีกว่าปูดำเนี่ยก็ delete ไปก็เหลือแค่ปูแสมกับคาร์บอน นะครับ สิ่งที่เราสนใจนิเวศบริการตอนนี้เรา scope ลงมาเหลือแค่ปูแสมและคาร์บอนนะครับ เขาก็ถามผมว่าแล้วผมทำเป็นเหรอผมก็บอกไม่รู้ทุกอย่างมันมีครั้งแรกนะครับผมก็ตะลีตะเหลือกไปหาเครื่องมือมาทำ นึกขึ้นได้ว่าครั้งหนึ่งในอดีตเคยทำนะครับเน็กเร็วๆเลยโอเคนะครับ ผมก็มองว่าอ่าครั้งหนึ่งผมเคยทำทำงานประเภทนี้อยู่นะครับแล้วก็ มีเรื่องคาร์บอนโอเคพอเข้าใจ ว่ามันมีแหล่งเก็บกับคาร์บอนอยู่สี่แหล่งนะครับ เหนือดินใต้ดินดิน เศษซากไม้นะครับและอันนี้ก็เป็นการสะสมคาร์บอนการดูดซับคาร์บอนเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตัดต้นไม้คาร์บอนก็หายแต่ถ้าเกิดกลับลูกหัวลูกศรเมื่อไหร่ที่เป็นพื้นที่โล่งๆเราปลูกต้นไม้คาร์บอนก็กลับมามันคือคือ carbon sequestration นะครับถัดไปครับ bare land มันก็ไม่มีคาร์บอนมีคาร์บอนเหลือๆเฉพาะในดิน อ่าอันนี้เป็นภาพพื้นป่าตะวันตกนะครับ ผมเคยทำเล่นๆเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ การสะสมคาร์บอนในป่าตะวันตกแถวเมืองกาญแถวเมืองตากไล่จนถึงเมืองกาญนะฮะ ก็ ผมก็เลยเออผมก็ยังพอทำเป็นอยู่ไม่ลืม ก็แค่ไปรื้อฟื้น รื้อฟื้นความทรงจำเมื่อในอดีตแล้วก็มาทำนะฮะอันนี้เป็นคาร์บอน อ่าอันนี้แล้วก็นางคุณแล้วทำไงต่อ ผมก็บอกโอเค เราจะทำสองเรื่องนะ แผนที่การกระจายของปูแสมแล้วก็คาร์บอน นะครับ เราก็ชวนกันนะครับ ที่เห็นทั้งหมดนั้น เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นคือชาวบ้านนะครับ แล้วถามว่าชาวบ้านวัดเป็นไหมไม่เป็นนะฮะผมก็บอกว่าวัดวัดที่ราวนม นะครับใครเตี้ยก็วัดที่ระดับหน้าผากวัดต้นไม้นะก็โอเค นะครับ ก็ช่วยกันวัดสนุกสนานนะครับ ปีนป่ายกันนะครับ วางแปลง นะครับส่วนปูแสมแล้วก็ใช้วิธีการ การเอากล่องนั้นนะกล่องพลาสติกนั่นไปวางทาบในจุด sampling นะครับ แล้วนับ ปัญหาก็คือปูแสมมันมีอยู่ทั่วไปในในป่าชายเลน การที่เราจะใช้เครื่องมือเครื่องมือที่ผมใช้ก็คือ Maxent Model เนี่ยมันใช้การปรากฏ แต่มันจะวางยังไงมันก็เจอรู ผมก็บอกว่าโอเค งั้นที่ใดก็ตามที่มีรูเกินสิบรู ในกล่องในหนึ่งตารางเมตร ถึงจะถือนับว่าเป็นการปรากฏ นะครับ เพื่อเอาไปเข้าโมเดลอีกทีนึงแต่ผมจะไม่เข้าลงลงโมเดลนะมันมันน่าเบื่อ นะครับ ส่วนคาร์บอนก็เก็บนะครับ เก็บเก็บคาร์บอนมานะครับนะครับ แล้วเก็บตรงไหนอ่ะนะครับ ผมก็ไปไป ไปแบ่งไปเขาเรียก ไปแบ่ง ลักษณะ ไปแบ่งลักษณะของป่าออกมานะครับ แบ่งป่าออกมาเป็นน้ำนะครับ เป็นเลน นะครับ เป็นพื้นที่ทดแทนตามธรรมชาติ stage ที่หนึ่งเป็นพื้นที่ทดแทนตามธรรมชาติ stage ที่สองและก็เป็นป่าป่าปลูก และก็เป็นป่าดั้งเดิมนะครับ ดังแผนที่ด้านด้านขวามือนะครับ แล้วเราก็จะทำการสุ่มสำรวจสำหรับการประเมินคาร์บอนนะฮะสุ่มสำรวจในแต่ละประเภทการใช้ประโยชน์เอ้ยแต่ละประเภทสิ่งปกคลุมดิน ผมไม่ใช้คำว่าการใช้ประโยชน์ที่ดินนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ผมใช้คำว่าสิ่งปกคลุมดินแล้วกัน land cover นะครับ มีไอ้สีม่วงๆตรงกลางนั้นมันผมเราเราไม่ได้ตรวจวัดนะครับ เพราะว่ามันคือเขาหินปูน แล้วผมไม่รู้จะวางแปลงยังไงนะครับ มันคือเขาหินปูนแล้วก็มันมันวางแปลงไม่ได้ เพราะเราใช้แปลงขนาดสิบคูณสิบแล้วมันและที่สำคัญผมผมผมไม่รู้จะเขาหินปูนเขาใช้อะไรสมการอะไรในการคำนวณคาร์บอนผมไม่รู้นะครับ เราได้อะไร เราได้อันนี้ครับ เราได้ แผนที่นะครับคือคืออย่างที่นำเรียนไปแล้วการ carbon pool หรือแหล่งสะสมคาร์บอนในธรรมชาติเนี่ยมันมีอยู่สี่แหล่งใช่ไหมฮะ คาร์บอนเหนือพื้นดิน คาร์บอนเรือนราก คาร์บอนในดินและ คาร์บอนในเศษซากพืช standing dead ทั้งหลาย นะครับไม้ยืนต้นทั้งหลายไม้ยืนต้นตายทั้งหลายสี่แหล่งอันนี้เป็นภาพตัวอย่างว่า คือในการทดลองของเราครั้งนี้ เราได้แค่สองแหล่งนะครับก็คือเหนือดินกับในเหนือดินกับในเรือนรากเพราะว่า ไอ้คาร์บอนที่อยู่ในดินนะครับผมใช้คำว่าในดินในเนื้อดินเนี่ยผมทำไม่เป็นหนึ่งผมทำไม่เป็นและสองผมไม่รู้ว่าจะส่งไปวิเคราะห์ที่ไหนสามก็คือไม่มีเงิน นะครับแต่ถ้าเกิดมีเงินได้ก็น่าจะทำได้นะ <laughs> นะครับก็เลยก็เลยทำได้แค่สองแหล่ง อันนี้ต้องนำเรียนว่าเราประเมินแค่คาร์บอนสองสองละภูนะครับสองภูก็คือสองเอ่อสองแหล่งก็คือบนดินกับในดินเท่านั้นนะครับอันนี้ก็คือ ครับ above ground carbon นะครับในปีหกหก อีกภาพหนึ่งครับกดอีกภาพหนึ่ง อันนี้คือ below ground carbon ในปีหกหกนะครับนี่คือสิ่งที่เราได้ ชาวบ้านก็จะเห็นอ๋อไอ้สีแดงๆนี่คาร์บอนสะสมเยอะนะ ไอ้สีเหลืองไล่โทนลงมามันก็จะน้อยลงน้อยลงเราก็จะเห็นว่าในป่าชายเลนของเรานะครับ มันไม่ใช่ว่ามันจะมีเนื้อเดียวกันทั้งหมดมันมีความ มีความหลากหลายมีความ variant ถึงแม้จะเป็นพื้นที่ป่าปลูกแต่ แต่ปริมาณคาร์บอนมันก็ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เสมอกันเป็นระนาบเดียวกันทั้งหมดนะครับมันมีความแตกต่างกัน เราพบว่าอย่างนี้ครับ พบว่าตั้งแต่ปี สี่สิบ เป็นต้นมานะครับ เราเนี่ยเราป่าของเราป่าของบ้านอาหารเฉพาะนี่นะครับเฉพาะแค่ สองพัน เฉพาะแค่ไม่กี่พันไร่เนี่ยนะฮะ สองพัน มั้งผมจำไม่ผิดนะครับ ตั้งแต่ปี สี่สิบ เราทำการปลูกดูแลรักษานะครับหรือมันฟื้นตัวเองตามธรรมชาติเนี่ย เราพบว่าคาร์บอนเฉพาะในส่วนเหนือดิน และในใต้ดินคือเรือนรากนะครับเพิ่มขึ้นถึง สอง หมื่นสี่พัน กว่า ตันคาร์บอนนะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยตันคาร์บอน และไอ้ตัวโมเดลที่ผมมาคือตัวโมเดล Invest นะครับโอ้ผมลืมแนะนำโปรแกรม Invest ไปนะครับก็คือเป็นโปรแกรมในการวิเคราะห์ นิเวศบริการ นะครับหลากหลายมากเป็นเกือบยี่สิบตัวนะเกือบยี่สิบตัวนะครับในนั้นถ้าท่านมี paper ผมก็เข้าไปดูแล้วก็ search Google อาจจะเห็นว่า ในนั้นมันมีนิเวศบริการให้เราเล่นเยอะแยะมากมายเลยแต่เราเลือกมาแค่นี้ก่อนเพราะว่าเราเราทำเป็นอยู่แค่นี้นะครับ และก็ในตัวโมเดลเนี่ยมันสามารถที่เราจะบอกว่าเออ ลองประเมินมูลค่ามันดูซิ มูลค่าตั้งแต่เราปลูกตั้งแต่ปี สี่สิบ ไล่เป็นต้นมาเนี่ย เราก็เลยใส่ไปเออถ้าเกิดมันราคาที่หกสิบหกเหรียญ ดอลลาร์ต่อตันคาร์บอนน่ะสมมุตินะครับสมมติ ซึ่งมันในตลาดก็ประมาณนั้นนะค่าค่าผมใช้ค่าเมื่อปี สองพันสิบ นะครับ ค่าเนี้ยจริงๆเนี่ยเขาซื้อกันในยุโรปหรืออเมริกาผมจำไม่ได้ เขาซื้อกันที่ หกสิบหก เหรียญตันเอ่อดอลลาร์ สหรัฐต่อตันคาร์บอนนะครับ และดูว่าเอ่อ แล้วก็ดูถึงเงินเฟ้อเงินเฟ้อที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สมมติจะถามว่าเงินเฟ้อจากอดีตจนถึงปัจจุบันในที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วลองใส่เข้าไปในโมเดลดู แล้วก็ลองกด run มันเล่นๆเนี่ยนะฮะ พบว่ามูลค่ามูลค่าที่เกิดจากที่ท่านผอเป็ดชื่ออะไรนะผอเป็ดชื่ออะไรนะผอสาธิตปลูกเอาไว้เนี่ยนะครับ ถ้าท่านได้ฟังบรรยายท่านคงจะมีความสุขมาก นะครับ มันมีมูลค่าถึงหนึ่งล้านสี่แสนดอลลาร์สหรัฐนะฮะ ถ้าคิดแค่ หกสิบหก บาทและเงินเฟ้อที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมาที่มีการฟื้นฟูมาเนี่ย เฉพาะคาร์บอนสองส่วนเองนะฮะ คาร์บอนในดินเรายังไม่นับ คาร์บอนใน standing dead เรายังไม่นับนะฮะ เราเอาเฉพาะใน ในในต้นไม้กับรากไม้เนี่ยนะครับ ล้านสี่นะฮะล้านสี่ดอลลาร์สหรัฐ มันก็ผมว่าพื้นที่แค่นี้เราได้ล้านสี่เนี่ย ฉะนั้นมูลค่าตรงนี้เฉพาะส่วนเนี้ยก็ประมาณนี้ ซึ่งนิเวศบริการจากป่าชายเลนมันมีอีกเป็นสิบสิบชนิดเป็นอีกสิบประเภทเลยที่เราในอนาคตที่อยากลอง แล้วเอาเหล่าเหล่านั้นน่ะมาบวกบวกทบทบเข้าเนี่ยผมว่า มูลค่ามหาศาลครับป่าชายเลน อ่ะแล้วก็นี่ปูแสม ปูแสมเราลองเราลองจากเอ่อเป็นรันในโปรแกรม Maxent นะฮะ Maxent เอาเฉพาะพื้นที่การปรากฏของของรูแสมของรูปู นะครับ เราพบว่าการกระจายของ รูปูขนาดใหญ่นะครับ ผมไม่ผมไม่ได้หมายถึงรูปูขนาดเล็กๆ เราจะนับเฉพาะรูปูขนาดใหญ่เนี่ย เราพบว่ามันมีความสัมพันธ์กับ กับ กับค่าดัชนีพืชพันธุ์หรือ เอ็น ดี วี ไอ นะครับที่ ที่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีค่าส่องสว่างของ เอ็น ดี วี ไอ ที่ หกถึงแปด เนี่ย มันจะเหมาะมากเลยสำหรับ ปูแสมตัวใหญ่ๆจะไปขุดรูอยู่ คือมั่นใจได้เลยว่าจากภาพนะฮะ คือมั่นใจได้ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เดินไปเนี่ยต้องเจอ ตรงนั้นต้องเจอนะครับ แล้วถ้าเกิดเราเอาแผนที่สองอัน อันซ้ายมือคือแผนที่การปรากฏ นะครับ การปรากฏของ ของปูแสม อันขวามือคือ แผนที่คาร์บอน total นะครับ อันนี้เป็น total ทั้งเหนือทั้งทั้งบนดินและใต้ดินนะครับ เป็น total แล้ว มีสังเกตเห็นไหมครับว่า พื้นที่ ที่มีคาร์บอนมาก ไม่ใช่ว่าจะเหมาะสมต่อการอยู่ของปูแสมขนาดใหญ่ มันค่อนข้างจะมันขัดแย้งกันอยู่ในตัวใช่ไหมฮะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องต้องศึกษาต่อว่าแล้วแล้วยังไง ซึ่งผมมั่นใจว่าปูเล็กอ่ะมันไม่ไปมันคงอันนี้คือเป็นความคิดส่วนตัวนะครับ ปูเล็กเขาต้องการดินที่เลนที่นุ่ม ที่ต่ำนะครับ มันคงไม่เขาคงไม่ไปอยู่ในที่ดอนแบบแบบแบบแม่เขาอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นการอธิบายในให้ให้สังคมได้ทราบว่า มันไม่ได้มีความขัดแย้งกันหรอกครับ เพียงแต่ว่า สิ่งที่เราตรวจวัดต่างหากนะครับ ที่ที่มันทำให้ผลมันออกมาแบบนี้ ถ้าในอนาคตมีนักวิจัยเก่งๆ แล้วก็ดูปูแสมตัวเล็กออกได้ว่าอ๋อปูแสมตัวเล็กนี้มันคือสปีชีส์นั้นนะสปีชีส์นี้นะ มันอาจจะมีข้อมูลชุดใหม่ที่ที่ที่เป็นประโยชน์ต่อการจัดการมากขึ้นนะครับ เพราะว่าวิทยาศาสตร์ก็ต้องต้องอย่างนี้นะครับ มันไม่มีถูกมันไม่ ต้องพิสูจน์ได้ว่าเราผิดได้นะครับ ถ้าถ้าพิสูจน์ไม่ได้ว่าเราผิดได้เนี่ย แสดงว่านั่นคือไสยศาสตร์นะฮะไสยศาสตร์มันไม่มีทางผิด จบครับ ผมจบการบรรยายแค่นี้ครับ ก็คืออยากให้ทราบว่านิเวศบริการเราสามารถที่จะ mapping มันได้ทำแผนที่ได้ว่าตรงไหนคืออะไร สอง เราสามารถให้มูลค่ามันได้ เราจะเห็นว่าตรงไหนมันมีความสำคัญมากสำคัญน้อยในเชิงมูลค่า เอาสิ่งที่ได้เนี่ยไปคุยกับนักเศรษฐศาสตร์ ไปคุยกับนักการจัดการได้ว่าอ๋อตรงนี้ต้องจัดการแบบนี้แบบนั้นแบบนั้น นะครับ ขออนุญาตจบการบรรยายครับ